ฟังนะ ผมขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ ผมจำเป็นต้องไล่คุณออก
อะไรนะ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะเออคุณคุณครูเอมมี่คะ ดีแลนหายตัวไปแล้วค่ะ อะไรกัน เด็กคนนั้นจะหายไปไหนได้
เฮ้ย เอมมี่ ผมยังคุยกับคุณไม่จบเลย
ฉันทิ้งผอไว้ตรงนั้นแล้วรีบวิ่งไปตามหาลูกโดยไม่ลังเล เพราะฉันไม่อยากจะสูญเสียสมาชิกในครอบครัวเพียงคนเดียวของฉันไป สวัสดี ฉันชื่อเอมมี่ ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ได้โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง แอล ดี เอ เพื่อติดตามเรื่องราวของฉันกันนะคะ ย้อนไปตอนฉันอายุ สิบห้า วันนั้นฉันปวดท้องนิดหน่อยจึงขออนุญาตจากคุณครูเพื่อจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านของตัวเอง เมื่อฉันกลับมาถึงบ้านฉันเห็นแม่อยู่ในอ้อมแขนของคนแปลกหน้าด้วยเหตุนี้ทำให้ฉันทำกระเป๋าตกด้วยความตกใจ แม่เข้ามาอธิบายแต่ว่าฉันหันหลังวิ่งหนีเพราะฉันทนกับความจริงที่ว่าแม่ของฉันนอกใจพ่อของฉันไม่ได้จริงๆ คืนนั้นเมื่อฉันกลับมาถึงบ้านฉันถูกผู้ชายสูงใหญ่ขวางทางเอาไว้ ฉันจำได้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่อยู่กับแม่ของฉันเมื่อตอนกลางวัน และดูเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังเมา เขามองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้าหลังจากนั้นก็หัวเราะ ฉันกรีดร้องด้วยความกลัวและพยายามวิ่งหนีแต่เขาคว้าแขนของฉันเอาไว้ก่อน นายต้องการอะไรฉันไม่มีเงินให้นายหรอก
<laughs> ใครบอกว่าฉันต้องการเงินของแก
เขาดึงฉันเข้าไปใกล้ๆ ฉันพยายามขัดขืนแต่ฉันก็ไม่สามารถสู้กับแรงของผู้ชายตัวใหญ่อย่างเขาได้ โชคดีที่ว่าแม่ของฉันมาช่วยฉันได้พอดี ก่อนที่ฉันจะทันได้รู้สึกโล่งใจ แม่ของฉันก็ตบหน้าฉันอย่างแรงด้วยความโกรธ ฉันรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแม่ทำกับฉันแบบนี้ได้ลง เธอตบฉันแรงเอามากๆ แม่
กล้าดียังไงมาหลอกแฟนฉันฮะนางเด็กเหลือขอนี่
ใช่แล้ว แถมเด็กคนนี้ยังมาขอเงินจากผมอีก
ก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไรต่อแม่ก็เตรียมจะตบฉันอีกรอบนึง แต่แล้วพ่อของฉันก็ได้เข้ามาช่วยฉันเอาไว้ทัน
พอได้แล้ว ผมยอมทนเห็นคุณนอกใจผมได้ แต่จะไม่ทนเห็นคุณทำแบบนี้กับลูก ส่วนแก ไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนฉันจะส่งแกเข้าคุก
ปรากฏว่าพ่อรู้ทุกอย่างมาโดยตลอด ที่พ่อต้องอดทนกับเรื่องราวทั้งหมดก็เพื่อให้ครอบครัวนี้อยู่